สวัสดีครับ จากช่องอาจารย์นครเพ็ญพารวยนะครับ มื้อนี้ก็เป็นมื้อโชคมื้อหมานนะครับ กะให้ FC เลือกหาแต่สิ่งดีๆนะครับ เพราะว่ามื้อนี้เป็นมื้อหวยออกนะครับ กะอาจารย์นครเพ็ญกะมาย้ำนะครับ แต่ว่ากะ FC มักกะจัดนะครับ บ่มักกะผ่านไปนะครับ เพราะว่ามันเป็นตามสูตร อาจารย์นครเพ็ญก็ทำตามสูตรนะครับ ทำตามสูตร ถ้าออกบ่ออกมันก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็คือว่าอาจารย์นครเพ็ญก็ยังย้ำในตัวที่อาจารย์นครเพ็ญมักนะครับ ก็คือไอ้ 7117 นี่มันจะเป็นเลขดังนะครับ เป็นเลขดัง อาจารย์นครเพ็ญว่ามันอาจจะไป 72 บ่นะครับ แต่ 7 นี่อาจารย์นครเพ็ญนี่มักนะครับ เลข 7 เนี่ยนะครับ แต่ว่าสูตรของอาจารย์นครเพ็ญก็คือ 817 นะครับ หรือว่ามันสิมาตัวเก่าเนี่ย ตัวที่มันเคยออกแล้วนะครับ อันนี้เป็นบนนะครับ สองตัวนี้เป็นบนนะครับ แต่ว่าล่างในของอาจารย์นครเพ็ญมากที่สุดก็คือ 47 นะครับ 47 42 นี่ยังเป็นรองนะครับ ตามเพราะว่า 42 นี่มันเป็นคล้ายๆว่างวดนี้อาจารย์นครเพ็ญเลขมันจับกันมันสิเข้าสองสูตรนะครับ ปกตินี่สิเน้นสูตรเดียวได้นะครับ แต่ว่างวดนี้คือมันจะมีอยู่ 42 กับ 47 นะครับ อัน 40 นี่เป็นตัวรองนะครับ ล่ะ เพราะว่ากับ FC อาจารย์นครเพ็ญก็ให้มาย้ำว่า อาจารย์นครเพ็ญมักตัวนี้นะครับ ก็คือชุดนี้นะครับ เพราะว่าชุดบนนี่ก็มัก แต่ว่ามันเป็นเลขดังนะครับ ถ้าออกออกตรงเลยครับ เลขดังเนี่ย ถ้าบ่ออกนี่สิบ่มีจักตัวนะครับ ก็ถ้า FC ชอบก็จัดนะครับ แต่ว่าอาจารย์นครเพ็ญก็ชอบนะครับ แต่ว่ามันเป็นเลขดังนะครับ แต่งวดบางนึงนี่ก็เลขดังก็มานะครับ แต่งวดก่อนนี่บ่มานะครับ ก็อยากให้ FC เข้าใจในตอนนี้นะครับ หรือว่าใครอยากเอาเลขลาวไปเสี่ยงนะครับ เลขลาวพัฒนาของมื้อนี้มันจะออกใกล้เคียงกับเลขลาวบ่นะครับ ลาวพัฒนา อันนี้คือลาวพัฒนานะครับ แสงนะครับ อันนี้คือลาวพัฒนานะครับ หวยลาวพัฒนาก็ออกแปลกๆนะครับ ออกแปลก 2-3 งวดมานี่นะครับ ของลาวพัฒนานะครับ เห็นไหมครับ ออก 888 186 แค่นั้นนะครับ การที่จะออกหวยลาวนะครับ เซียนที่ช่องใหญ่ๆนะครับ ลาวพัฒนาจะหลุดเป็นแถบๆ 2-3 งวดแล้วนะครับ เพราะว่าบางทีลาวก็เฮ็ดแปลกๆคือกันนะครับ อย่าว่าแต่หวยไทยนะครับ หรือว่าอยากเสี่ยงก็คือนี่แหละครับ ก็คือ 186 ออกบนนะครับ แล้วก็ 81 นะครับ ลาวพัฒนานี่ ลาวพัฒนา เขาเจ้าสิเอาสองตัวกลางนี่ครับ เป็นเลขล่างนะครับ ตามปกตินะครับ แต่ว่าบางเว็บก็เอาสองตัวหน้านะครับ แต่ว่าทั่วไปก็คือเอา 81 นี่นะครับ บางเว็บก็เอาสองตัวหน้าคือ 88 นะครับ บ่แม่นทางนี้เป็นทางท้ายนะครับ อันนี้เป็นสามตัวท้ายนะครับ 186 นี่เป็นสามตัวท้ายนะครับ <coughs> เลขล่างที่อยู่ตรงกลางนะครับ สำหรับหวยลาวนะครับ หรือว่าอยากเอาตัวนี้ไปเสี่ยงก็ลองเบิ่งนะครับ ก็คือที่เห็นนะครับ เพราะว่าอาจารย์นครเพ็ญก็มักสุดก็คือ 47 นะครับ มักสุด 47 ก็เป็นชอบส่วนตัวนะครับเนาะ เพราะว่าอาจารย์นครเพ็ญก็เฮ็ดไปตามสูตรนะครับ ก็คือมักสุด FC มักนำก็จัดนะครับ ก็คือนี่แหละครับ นะครับ ก็มักตัวนี้ที่สุด แล้วก็รองลงมาก็คือ 42 24 นะครับ รองลงมาก็คือตัวนี้นะครับ นะครับ รองลงมาก็คือตัวนี้นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือ 40 นี่นะครับ ตัวรองเด่นนะครับ 40 นี่ ถ้าให้มักศูนย์ก็ให้จัดอยู่ที่ 4004 หรือว่า 0660 แค่นั้นนะครับ 07 นี่ก็ยัง แต่ว่ามันก็ติดเลขดังนะครับ เอาเป็นใน FC อันนี้ก็คือว่า อาจารย์นครเพ็ญก็สิเริ่มแต่งตัวไปทำงานแล้วครับ จังได้ก็ให้ FC คิดให้ดีซะก่อนนะครับ บางที่เลขดังมันก็ออก บางที่มันก็บ่ออกนะครับ เพราะว่ามันดังอีหลีงวดนี่ ดังหลายนะครับ แม้แต่ลอตเตอรี่นี่มานี่ ว่างแผงนี่ แม้แต่ลอตเตอรี่นี่ว่างแผงนี่ เขาเก็บเลยครับ เก็บแล้วก็เอาราคากันสุดๆนะครับ ถ้าตัวใดมันดังหลายเฮาก็เบรกไว้ก่อนนะครับบ่ต้องไปจับ แล้วก็ถ้าเฮามักตัวนี้เฮาก็บ่ต้องไปจับตัวอื่นนะครับ เอาท้ายนี้ก็ให้ อาจารย์นครเพ็ญก็ให้ FC โชคดีนะครับเอาสวัสดีครับ